ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พามาพัฒนาหมู่บ้านครับ ทางเข้าหมู่บ้านครับ มันผู้ใหญ่เพิ่นไปหาว่าบ่มีคนมาครับ มื้อนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวหมดครับ มันจำเป็นต้องได้เฮ็ดครับ นายอำเภอสั่งมา ก็เลยเพิ่นไปขอแฮงมาซอยครับ ก็เลยมาซอยเพิ่น เบิ่งงานล่าช้าครับช่วงนี้ ก็นี่แหละครับ เป็นเหตุผล เมื่อวานก็ไปกู้ข้าวแม่เฒ่า มื้อนี้ก็มานี่ ยังบ่ได้จับเครื่องไม้เครื่องมือเลยครับช่วงนี้ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหลวงงานรัฐอิหยังนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ เพิ่นเอิ้นซอย ช่วงนี้มันเวียกหลายครับ ผู้ใดที่ท่างานก็ขออภัยจักหน่อยเด้อ มันหลีกบ่ได้อีหลีครับ เกี่ยวข้าวเจ้าของแล้วก็ยังข้าวผู้นั้นข้าวผู้นี้ ก็มางาน มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดงานก็มางานนี้ต่ออีกนะครับ มาชี้แจงจักหน่อยครับ เดี๋ยวบางคนว่าหาว่างานช้าแท้อิหยังอิหยังแหน่ มันหลายเวียกหลายงานครับ คนเดียว โอเคครับ